เขาเรียกว่าวัดเทียนมู่นะครับหรือว่าวัดนางฟ้า ตรงวัดนี้มีอะไรพิเศษ มีรถคันหนึ่งของพระองค์หนึ่ง ที่เคยขับมานะสี่แยกไกลทำเนียบรัฐบาลเวียดนามใต้และก็เดินออกจากรถเสร็จปั๊บเนี่ยท่านราดน้ำมันใส่ตัวเองแล้วจุดไฟเผาตัวเองนะครับ ถ้าใครนะฮะในยุคปี 2507อ่ะเข้า YouTube ดูได้เลยนะฮะพิมพ์แค่ว่าพระเผาตัวแค่นั้นแหละขึ้นมาเลยนะครับพระที่เวียดนามนะฮะทำไมเขามาถึงเผาตัวล่ะ เพราะว่าเขามาประท้วงนะฮะความข่มขีของรัฐบาลเวียดนามใต้ต่อศาสนาพุทธเขาอยู่ในนั้นน่ะอยู่ในเวียดนามในยุคก่อนน่ะนะครับ เขาเรียกว่าข่าวอยู่ในประเทศเวียดนามนะครับถูกปิดบังไปหมดเลย นะฮะภายในเวียดนามเนี่ยเราไม่รู้อะไรอ่ะซึ่งเราเป็นคนต่างประเทศ เราเคยได้ยินคำว่าเวียดกงตาแดงหูยาวน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่นะครับ มันผิดไปหมดครับเพราะว่าอเมริกาเนี่ยอยากให้ คนต่างประเทศอ่ะหันไปมองเกียรติเวียดนาม ประเทศหนึ่งที่น่ากลัวที่ไม่น่าคบประมาณนี้ทำให้คนต่างประเทศเนี่ยรู้สึกว่าเวียดนามนะครับ ไม่น่าคบเลยก็เหมือนศาสนาอยู่เวียดนามนะครับ เขาโดนข่มขีไม่มีใครรู้ครับนะฮะจนกว่าเนี่ยพระองค์นี้นะฮะมาแสดงออกตัวมาแล้วก็เผาตัวเพื่อให้เป็นข่าว เพื่อเป็นข่าวทำไมอ่ะเพื่อให้องค์กรศาสนาพุทธทั่วโลกเนี่ยหรือว่าเพื่อให้คนทั่วโลกได้รู้ว่า เวียดนามนะครับอยู่ในจุดที่เป็นวิกฤตไปแล้วนะไม่ได้เผาตัวอยู่ในรถนะท่านเดินออกมานั่งพับเพียบอยู่ นั่งสมาธินี่แหละแล้วก็ราดน้ำมันใส่ตัวเลยนะครับ มีรถท่านจอดอยู่ทะเบียน599 คนเวียดนามเชื่อเลยว่าหลังจากที่เขาออกมาทำดีหัวใจของเขาไม่สามารถไปได้ทุกวันนี้ยังอยู่นะไม่ใช่ว่าสลายไปแล้วยังอยู่นะเราอยู่ที่วัดไอแห่งอยู่ที่เวียดนามใต้นะครับเพราะความพิเศษหลังจากที่เขาเผาตัวเสร็จปั๊บเนี่ย ประธานาธิบดีของเวียดนามชื่อว่าโงดินโดนยิงตายหลังจากนั้นเดือนนึงประธานาธิบดีของอเมริกาเนี่ยประธานาธิบดีของอเมริกาเคนเนดีเนี่ยโดนยิงตาย นะฮะเนื่องจากที่ว่าเขานะฮะออกมาทำดีเพื่อศาสนาพุทธนะครับ